ขอคำศัพท์ใหม่ Gen Z หนึ่งคำได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยค่ะ ถ้าเป็นคำศัพท์ที่นึกอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะนึกถึงคำว่า จึ้งค่ะ จึ้งเนี่ยมันแล้วแต่บริบทเลยค่ะว่าเป็นแปลว่าอะไรอะแต่ส่วนใหญ่แล้วแปลว่าทำถึงทำได้ที่สุดค่ะ แล้วแบบจะยิ่งแบบทำถึงที่สุดก็คือ จอสระอึ้งจึ้ง
นี่ ขอคำศัพท์วัยรุ่น Gen Z หนึ่งคำค่ะ
ป่งปง
ป่งปง
อี ป่งปงอ่ะ
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอย่าน่ารัก
ขอโทษนะคะ
หนูรอวันนี้มานานมากเลยค่ะ หนูมีไฟใน TikTok 230 ดวง follow IG พี่แล้ว มีเงินในบัญชี 500 ค่ะ
เออ
IG อะไรคะ
เออคือพี่จะถามว่า ขอคำศัพท์วัยรุ่น Gen Z หนึ่งคำได้ไหมคะ
มันจะไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นั่นคือ
มันจะไอ้นั่น ไม่บอกดีกว่า มันจะไอ้นั่น
ขอคำศัพท์วัยรุ่น Gen Z
พี่มันฮอตเกินพี่อะไรมันฮอต มันฮอตพี่ มันฮอต
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ทั้งคืนทั้งวันฉันอยู่เคียงข้างเธอ